น่า ให้เครดิตผมหน่อย เย้ ตบมือให้หน่อยสิ พร้อมครับ ตาย
เฮ้ย
ตายตาย
มันเข้าหัว
เอ๊ะ
เออเข้าหัว
ตาย อะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
เข้าหัวเต็มๆเลย เฮ้ยผมเห็นมันเข้าหัวเออผมเห็นมันเข้าหัว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs>
ตายเลยครับทันทีเลย you are dead เลย